อ๋อเขาเขี่ยหมดเลย
เห็นไหมผู้รู้จริงผู้รู้จริง
มันเขี่ย 90%กิน 10%
ใช่ครับ ต่อให้เป็นอาหารทั้งหมดเขาก็จะเขี่ยอยู่ดีครับมันเป็นลักษณะ
ค่ะ
อ๋อ
นิสัยของเขาอยู่แล้ว
โอ้โหกระเด็นเต็มไปหมดเลยโอ้โหจะหาอะไรเนี่ยเราก็นึกว่าอาหารคงไม่ถูกของเขา
อ๋อ สิ้นเปลืองน่าดู
อ๋อที่ไหนได้โอ้โหเธอกินอย่างนี้เองอะเหรอ
นะ นิสัยจิกนิสัยจิกเขี่ย
90% กิน 10%เองอะ
90%กิน10%
จริงมันทิ้งหมดเลยอะ
นะ
ไม่น่าเราเห็นสองคนเขายืนอยู่เอ๊ะเห็นมองมาที่รถเราไม่ใช่สองคนนี้หรือเปล่าใช่ที่นี่
นะคะเออ
อ๋อนี่
นี่ แล้วอันนี้แผล
นี่ไงนกก็เยอะแยะเลย
ของน้องอุ๊ย ข้างในก็มีนกที่ได้รับการอนุบาล
ใช่นี่ไงนี่ไง นกนี่ไงโอ้
อันนี้เอา
โอ้โห
โฉบนี่ไง
ใส่ได้
อุปกรณ์การแพทย์แบบครบมากไม่ต้องห่วงเลย น้องจะได้รับการดูแลอย่างดีไม่มั่วซั่วอย่างเรา
อ๋อนี่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะเขาจะยกกรงให้เลย
อ๋อข้างบนก็ได้
ได้ไหม นี่เขาจะเปลี่ยนกรงให้หรือเปล่า
ได้ครับอันนี้ไม้เราจะ
อ่ะ ใช้ไหมคะถ้าใช้เอาไว้ใช้ได้เลยนะคะ
อ๋อไม่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาคืนดีกว่าครับเพราะว่ามันเหมือนทรัพย์สินด้วยครับ
อ่า อ๋อ
มีสั้นกว่านี้ไหม
นี่ โอ้โหนี่แบบ กรงใหม่ใสสะอาด
มันเล็ก
เนี่ยแล้วกรงมันก็ถี่ขนาดนั้นแล้วตัวอะไรมันเข้ามากัดได้ยังไงคะน่ะ
กริ๊บ
อ่าจะเป็นเป็นกระรอกก็มีครับ
เป็นไปได้เหรอคะ แล้วปลาลอกก็นี่ก็รูมันแค่นี้มันเข้าไม่ได้อ่ะ
บางครั้ง เขาจะค่อยๆเกี่ยวค่อยๆยื้อเอาครับ บางครั้งก็จะเป็นอย่างเงี้ยกระรอกนะ